ดวงการเงินของชาวราศีเมษ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถึงจะมีโอกาสหารายได้ให้มากขึ้น แต่หากจะคิดเสี่ยงโชคเก็งกำไร โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจจะได้มากเสียหมด การงาน ระวังจะถูกขัดแข้งขัดขาโดยเฉพาะกับงานภารกิจที่ทำเป็นกลุ่ม ทำอยู่เบื้องหลัง งานที่ซ่อนเร้น ไม่เปิดเผยตัว ก็จะมีโอกาสถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง ที่จะทำให้งานเสียหาย เสียชื่อ เสียเครดิตได้ และวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ หากจะจัดประชุมหรือนัดหมายเรื่องสำคัญ ก็อย่าประมาท ความรัก อยู่ในระยะที่ตกอยู่ในภายใต้อิทธิพลของเพศตรงข้าม ที่กำลังติดต่อสัมพันธ์ด้วย อาจถูกชักจูง โน้มน้าว หรือถูกบังคับเพื่อให้ทำตามที่เขาต้องการ ควรไตร่ตรองคิดให้ดีๆ ก่อนที่จะทำ เพราะอาจเจอคบคนพาลพาลพาไปหาผิด โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ควรระวังให้มากเป็นพิเศษ สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรระวังการเสพสุรา สารเสพติดใดๆ ก็อาจทำให้เจ็บป่วยไม่สบายหนักได้